สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผู้ใดที่ถามมาหลายนะครับว่าเป็นหยังจังกดบัตรแม่ลำไยคันเดียวบ่ติดสติกเกอร์อีหลาครับพ่อโจถึงว่าแบนสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เป็นยังไงครับแม่
โอ้ยแม่จิติดแล้วฝนมันหำท่องใดสร้างก็ติดบ่ได้มีแต่ฝนหำ
เนาะ
ฝนตกแต่ออกแต่เปิดวิกมาพุ่นเนาะ
เออ
แล้วเขาก็ลงกรุงเทพมันก็บ่ได้เขาก็บอกว่าตามไปแม่นบ่มันไกลแม่นบ่
แม่น
ทีนี้
บ่แม่นว่าแม่สิบ่ติด
สั่งเขาไว้แล้วแต่พุ่นแต่ ติดวงพุ่น
เออเพราะว่า
เขาติดให้นี่เราทุกคันทุกคัน
เฮา เฮาก็อยาก เฮาก็อยากให้รถบัสมันเป็นคือกันเบิดเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะรถที่ได้เป็นบอสโจก็รถอุ๋งอิง
นี่ แต่มื้อนี้
มือนี้ช่างตามมาติดแล้วถึงที่เลย
เอาแม่แม่ซี้ให้แฟนคลับให้เบิ่งเลย้
โอ ที่นี่เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ เฮ้
มาติดแล้วฝนมันไม่ตกพอดีเมื่อวานนี่ฝนก็ตกไปติดไม่ได้
มาติดแล้ว ครับ
วันนี้ฝนอำนวยมาก
ครับมื้อนี้รถแม่ลำไยที่แฟนคลับ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายว่าเป็นหยังรถแม่ลำไยคันเดียวบ่ติดแม่นติ
บ่ติดบ่ติ
มื้อนี้แม่ลำไยเปิดเผยแล้วครับ
โอเค
ความจริง
เพราะว่าฝนมันตกค่ะพอดีแม่ก็
บอกช่างมาตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลแล้ว
แม่นค่ะมีแต่ฝนห้ำฝนห้ำที่เขาก็ลงกรุงเทพเขาก็ตามไปเพราะมันไกลเนาะ
ครับ
ที่นี่อยู่ขอนแก่น
ครับ
โอเคเขามาติดให้แล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
แม่ลำไยใจถึงพึ่งได้
แน่นอน
ใจสปอร์ต
ใจสปอร์ต
อยู่แล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมนเห็นแม่ลำไยอยู่กับสาวน้อยมาตั้งแต่นุ่มน่านครับตั้งแต่รถบัสพัดลมพุ่นละ
<laughs> ค่ะ พัดลุดพัดลมพลา
ตั้งแต่สองคันพุ่นละเนาะ
แมนค่ะแมนแมน
บัดนี้รถเหลืออยู่คันเดียวแม่ลำไยก็ยังจัดให้ผู้บริหารจัดให้วงคือเก่า
จัดให้คือเก่าค่ะ
จัดให้แฟนคลับ เอฟ ซี ตามความเรียกร้อง
เหมือนน่ะเห็นไหมนั่นเห็น บอสโจเฮาบอหล่อบอ
อ่านี่
ใจหลาดน้อยคือวีนี่กำลังคิดติดอยู่เนี่ย
เพี่ นี่อีหลาน้อยครับอีหลาน้อยครับ
เนี่ยกำลังยังบ่คืนยังบ่คืน
อีหลาน้อยกำลังมาท่านขึ้นครับกำลังนอนอยู่ในหญ้าอยู่ครับนี่ครับ
ยังนอนอยู่หญ้าอยู่
อ่า
เดี๋ยวคุณแม่จัดให้นะคะ
บ ครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยที่ติติงแม่มาว่าเอ๊ะทำไมรถแม่คันเดียวไม่ติดนี่แหละครับคือเหตุผล
ฝนมันห้ำฝนมันห้ำลูก
ครับ
ฝนตกเขาก็ลงกรุงเทพพอดีมันได้เจาะเหมาะเมื่อวานนี่เขาก็ไปฝนก็ห้ำติดบ่ได้
แมน
เขาก็ต้องตามมานี่วันนี้
ครับ
ค่ะ
บ่แมนว่าแม่สิบ่ติดนี่ติดให้เห็นเลย
ติดค่ะ ของจริงแล้วแม่ลำไย
แม่ลำไยของจริงพึ่งได้
พึ่งได้
อ่า
เพราะเรา
สุดยอดแม่ลำไย
สุดยอด
ขอชื่นชม
เราอยู่กับบอสโจกับเราแน่นอนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ อยู่ในใจแม่เสมอ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่
ขอบคุณเอฟ ซีนะคะ
ไม่มีอะไรที่แฟนคลับ เอฟ ซี จะเป็นห่วงได้แม่นบ่แม่
ค่ะ เราต้องติดให้ทุกไม่มันเหมือนกันโลโก้ต้องเอาที่เดียวกันไงคะ
แม่น
ทำที่ไม่ที่เดียวกันเรามันไม่ถูกต้อง
แล้วสีก็สีเดียวกันเพราะบอสโจชอบสีขาวแม่ก็ไปเห็ดสีขาวมาให้ใหม่เลยแม่นบ่แม่
ค่ะค่ะ ตามใจโดยสีขาวเหมือนกันหมดเลย
โลโก้ก็เหมือนกันเบิด เนาะ
ค่ะ
นี่ละแม่พายางเบิ่งรถแน่เอายางเบิ่งรถแม่แน่เอา
ไปไปไปยางมาหุ่นติดเราได้ฟังนึงเลยเหลียฟังนี่
เอาไปเบิ่งฝั่งหนึ่งอ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายว่ารถแม่ลำไยเป็นยังบ่ติดนี่แม่ลำไยติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว เอฟซีจ้าผุ่นผุ่นข้างหน้าก็ติดเบิ้งผุ่น
ติดแล้ว อ่า เบิ่งพุ่น
ข้างหน้าก็ติดสาวเพชรบ้านแพงเขียนไม่ได้หรอก
พี่ ทั้งหน้าเพิ่นก็ติดโลโก้เห็นบ่เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแม่เนาะ
แม น ค่ะ
ทั้งข้างวันนี้แม่เอาพายาง
ไปข้างมามามาเบิ้ง เอฟ ซี
อ่าเป็นกำลังใจให้แม่ได้บาทนี่
เออเป็นกำลังใจให้แม่เด้อล่ะ
อันนี้แม่เป็นคนลงทุนเองนะครับ
อืม
อ่าบ่แม่นว่าทั้งวง support แม่เป็นคนลงทุนเลย
แม่เด้นี่ลงทุนเองนี่อืม
นี่ อีหลาติดแล้วได้ครับพี่ครับ
ติดแล้วค่ะนี่ติด
ทั้งไทย โลโก้สาวน้อยก็ติดแล้วได้ครับ
แล้ว ขนาดติดแต่เช้าแล้วทางเดียวเอง
ยังบ่แล้วเนาะ
แม่ค่ะ
เอาแม่ยื่นยื่นมองกันเนี่ยผมจะท้ายปกให้ว่าแม่สี่เลยเด้อสี่เลยเด้อ
เนี่ย โอ้ นี่ ติดแล้วอีหลาน้อยเห็นบ่นี่
หันหน้ามาบัดนี้หันหน้ามา
น่ะกระบอโจน่ะ
แม่หันหน้ามาก่อน ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่โอเค
อ่า ติดแล้วค่ะ
นี่แหละครับแม่ติดให้เรียบร้อยตามคำเรียกร้อง
ตามคำเรียกร้องพอเรียกร้องแม่ก็จะติดอยู่แล้วค่ะแต่มันไม่มีเวลามันมีแต่ฝนตกทุกวันทุกวันเนาะ
แมน บ่แมนว่าแม่สิบ่ติดแม่ติดอยู่แล้ว
ติดค่ะติดติดติด
แต่มันบ่ทันมีเวลาเลือกยามยามดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะนี่วันนี้แหละวันนี้ฝนไม่ตกเลยนี่
ว่าสิได้ติด ผู้ใดที่เห็นว่าก่อนหน้านี้แม่ลำไยมีรถบัสสองคันเป็นยังเหลือคันเดียวเพราะว่าคำสั่งบอร์ดเนาะ
กำลังก็แบ่งกันแม่ก็
แบ่งกัน
คันเดียวเพราะว่าทั้งคุณแม่ก็ไปหากินทั้งอื่นพัดลมน่ะ
หารายได้ นะพอบอร์ดเพิ่นอยากเปลี่ยนยกระดับเป็นรถแอร์
จ้า
แม่ถึงขั้นไปถอยมาใหม่เด้ครับนี่
แม่นค่ะแม่นแม่น
ลงทุนถอยมาใหม่เลย
ลงทุนมาใหม่ได้นี่แม่เนี่ย
นะ บ่แม่นว่าสิถอยแม่นว่าเฮาก็สู้
สู้
บอร์ดพาสู้เฮาก็ต้องสู้ตามบอร์ด
แม่นสู้ตามเพิ่นเพราะว่าลูกเพิ่นพาสู้ก็สู้ไปกับเพิ่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็ได้เฮาก็ไปนำกันไปเรื่อยๆแล่นไปเรื่อยๆลูกเจนพุ่นล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เอฟ ซี อยู่นำกันไปเรื่อยๆตัวเนาะสาวน้อยเนาะ
แม่น เป็นกำลังใจให้แม่ลำไยนำตัว
ค่ะเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยเด้อ
อ่าให้แม่สุขภาพแข็งแรงไปนำวงตลอดเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผู้บริหารบอสโจ้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีหยังก็ support พุ่นแล้ว
ก็มีหยังกับนั่นกันนั่นล่ะบ่ได้ยากบ่โจเพิ่นก็ว่าเออแม่เอ้ยลูกเจ้ารถแอร์เด้อ
พี่น้อง เบิ่งรถอีแม่นะงามบ่
เอาแม่ก็เอามาให้ดอก
รถรุ่นนี้หายากเด้นี่มันเป็นรถโดยสารของบขสเห็นบ่
ไม่
อ๋อบ่
รถวิ่งทัวร์ทัวร์ภูเก็ตนะคะ
รถคันนี้
ใช่
แม่นบ่
แมนค่ะ
ผมเห็นดากผมนึกว่าแต่รถของบขสแหม่บ่แม่นความจริงมันเป็นรถทัวร์
โบบขสมันต้องเป็นรถหนึ่งศูนย์นะคะ
อ๋อสามศูนย์
นี่มันเป็นรถสามศูนย์ค่ะสามศูนย์ก็คือรถรับจ้างไม่ประจำทางไงคะ
เออรถแบบนี้นี่เป็นรถที่วิ่งทั่วในท้อนถนอม
รถวิ่งทัวร์ทัวร์จีน
ทัวร์จีนเขาจะถนอม
ค่ะคือเบาะเบาะก็จะเป็นกำมะยงมะยีอะไรเขาใช้มาหลายปีจริงแต่มาปุ๊บยางหกเส้นแม่เปลี่ยนใหม่หมด
โอ้ใส่ได้นานหลายปีอยู่ โอ้
ไม่เอายางเก่ามาใส่นะคะ
ย
คุณแม่
เพื่อเพื่อความปลอดภัย
ความปลอดภัย
เออของลูก
แล้วก็ ความมั่นใจของเราด้วยไปไหนมาไหนเราจะได้มั่นใจไงคะ
ๆเออ นั่นเบิ่งเป็นอย่างนำใจแม่
เช็ค เครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องสายพานแปดเส้น
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
น้ำมันแอร์น้ำมันเครื่องรถบัสรถเปิดเบจัดเปลี่ยนหมด
ครับ
แอร์เออน้ำยาแอร์เปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
ลงทุนไม่ใช่น้อยๆเด้อลูกๆ เอฟ ซี ขา
นั่น
แม่เนี่ยลงทุนบ่แม่นน้อยๆเด้อลูก
นี่ปีนี้นี่คือจัดหนักจัดเต็ม
คือปีนี้จัดหนักนี่ คุณแม่ก็จะอยู่ไปจนได้ทุนคืนได้หยังผู้ได้แม่ยังจะได้ซื้อหวานซื้อยากินลูก
ครับมีโอกาสว่าแม่คิดว่าสิได้อีกขั้นหนึ่ง
เออ อยู่ไปกับเพิ่นไปเรื่อยๆบ่เป็นหยังค่ะบ่
แต่ว่าผมว่าน่าจะมีโอกาสได้อีกขั้นหนึ่งอยู่เพราะว่าอย่างลูกๆหางเครื่องก็หลายบัดนี้ผู้บริหารผมว่าน่าสิเพิ่มแท้
ผู้แต่บริหารเพิ่นสั่งมาบ่ได้ยากใช่ค่ะจะอยู่กับผู้บริหารบ่เป็นหยังบอกมาแม่ก็จัดให้บ่ได้ยาก
แต่ก็อยู่ขึ้นกับผู้บริหารเนาะ อ๋อ เอ้ยนี่แหละแม่ลำไยเฮา
เฮาต้องอยู่ก็ เพราะว่าเฮาซื้อมารับจ้างแล้วหยังเฮาก็ไปโลดเพิ่นสิเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเอาความสะอาดบ่ได้ยากแม่เดี๋ยวแต่ลูกเต้าเขาสินอน
ครับ แม่นี่เป็นคนรักษารถเด้เสี่ยบี้อยากพาขึ้นรถเดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวสินำพา เอฟ ซี แฟนคลับให้ขึ้นรถแม่
น้ำก็จะบ่ได้อาบร้อน
บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมขึ้นไปก็ได้แม่ก็ถ่ายอยู่นี้
เอาไปขึ้นไปขึ้นไปเบิ่ง
เพื่อให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นว่ารถแม่ลำไยงามส่ำใดดีส่ำใดที่ต้อนรับลูกๆของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ อืม อ่าไปบันไดนี่ขึ้นไปขึ้นไปแม่เช็ดแล้ว
สิพาเบิ่ง อ่าขออนุญาต ลงเท้าเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวสิเสร็จก่อน
คุณเอาถ่ายแต่บันไดพูดแม่เช็ด
เพี่ย แม่นี่เป็นคนเบิ่งดูแลรถดีขนาดนี้ครับเบิ่งแต่ตั้งแต่บันไดเพิ่นผ่าเสร็จเห็นบ่เพิ่นเสร็จตั้งแต่บันไดขึ้นพุ่นเด้เพี่ยเบาะกำมะหยี่สวัสดีครับนี่เห็นบ่รถเพิ่นดูแลดีขนาดนี้ครับพี่น้องแฟนคลับ
น้ำในคุณน่ะ
เอฟ ซี อาจสิมืดแน่ๆจักหน่อยแต่ว่าอยากให้เห็นว่าแม่ลำไยเนี่ยครับเพิ่นดูแลลูกๆดีส่ำใดเบาะกำมะหยี่เบาะหนังพร้อมหัวเป็นหนังครับนี่แหละครับโอ้ฝ้าเป็นเป็นหนังพร้อมโอ้ยนี่แหละครับรถแม่ลำไยครับแฟนคลับ เอฟ ซี ถามมาหลายครับว่าเป็นยังยังรถแม่ลำไยบ่ติดสติกเกอร์มือนี้มือแรกเปิดเผยช่องซีบีช่องแรกครับว่าบ่แม่นว่าบ่ติดแต่เพิ่นเลิกงามยามดีเพิ่นเพิ่งได้มาติดนะครับสติกเกอร์มือนี้มือแรกครับเพิ่นจองคิวไว้ตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับเรื่องสติกเกอร์นี่
ลงจะปิดวงพุ่นละค่ะมันบ่ได้นั่น
แต่เพิ่น แต่เพิ่นมาทันได้เลิกได้ยามบัดนี้มือนี้มือแรกครับเพิ่นมาติดแล้วครับนี่ครับเนาะแม่เนาะโอ้แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามมาหลายว่ารถเป็นยังรถแม่ลำไยบ่ติดสติกเกอร์คือหมู่
อืม
มื้อนี้เปิดเผยให้ฟังแล้วเหตุและผลนะครับว่าบ่แม่นว่าแม่ลำไยสิบ่ติด
สั่งไว้แต่โดนแล้ว
ครับ
ทั้งที่ร้านเพิ่นก็งานหลายเพิ่นต้องตามคิวเพิ่น
ครับแล้วถ้าติดเขาก็อยากได้คือกันร้านเดียวกัน
แม่ แม่นค่ะแม่น
ครับแล้วก็อยากได้ลายสติกเกอร์แบบเดียวกัน
แม่นค่ะ
ก็เลยต้องรอคิวนี่แหละครับเหตุและผลแม่ลำไย
คุณน่ะฮักบันไดขนาดติดอยู่กับพัดลมก็ยังเอามาติดให้เด้เนี่ยบ่เอาถิ่มเด้เนี่ย
โอ้เนาะ
อืมบ่เอาถิ่มเด้
สุดยอดสุดยอดหา
ก็นั่นล่ะสูจะมาเว้าคันนั่นล่ะเขาสูงเท่านั้น
หาคนยังแม่ลำไยบ่ได้ <laughs> เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจกับแม่ลำไยนำ
ให้แม่ได้เลิกลูกหลานเด้อแม่นั่นแหละเบิ่งแยงแม่แน่แม่เฒ่าแล้วแม่ก็มาหากินลูกแต่พอหา
ครับ เบิ่งแย่งแม่ ครับ หากินหาขยุกขย่าเนาะ
เออหาค่าหวานค่ายาค่างวดรถเขาอีกก็ยังบ่ทันได้ลุได้ล่างดอกลูก
ครับ สู้ต่อไปตัว
แม่นค่ะ
กับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเฮากับเบิ่งแย่ง
เบิ่งแยงแม่แน่เด้อ
เป็นกำหลอกกำลังใจให้กับแม่ลำไยสู้ต่อไป
ค่ะค่ะสู้สู้สู้
อีกปี ครับโอเคครับคลิป
ค่ะอยู่กับลูกกับเต้าไปเรื่อยๆนี่แหละลูก
ครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องซีบีน้ำนะครับซีบีก็สิหาคลิปหาคอนเทนต์นำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี แบบนี้แหละครับ นี่รถแม่ลำไยนะครับ นี่ติดสติกเกอร์แล้วนะครับ สาม สามเธอไปเอาบ้านมาตู้สองบ้านลงให้ในบางเนี่ยดูดู ให้เขาเห็นเต็มๆว่าแม่ลำไยติดสติกเกอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนี่ นี่
แต่เจ๊บอกว่าเขาไปจอดในนู่นบ่ได้ละมื้อนี่เพราะว่าเขาบ่ติดแล้วง่ายเด้นี่นะ
สวยบอสวยบอ สี่คำแล้วเนาะ
อืมนี่ขนาดแต่เช้าเด้นี่
เพิ่งได้แค่ขางเดียว อันนี้ขนาดแต่เศร้าได้พี่น้องครับ เอาสำนันพ่อสามเอาสำนันพ่อสามเออเอาลงเอาลงอีกบ้านหนึ่ง
เอาลงรถเอาลงเอาลงเลยกระเทินเอาลง
เออให้เขาเบิ่งเต็มเต็มว่าติดโลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดอีหลาติดพ่อโจ้แล้วนี่
รถแม่ลำไยติดงามเด้นี่สวยใหญ่เด้นี่
ติดงามบ่ เต็มคันรถครับกลางคันรถเลย อีหลาอุ้งอิงบอดโจ้กับพุ่นแล้วครับเหมือนกับทุกๆขั้นครับติดอยู่ท้ายรถครับให้สังเกตเห็นได้ครับ แม่ลำไยใจถึงพึ่งได้จัดให้แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยครับ ครับ เสียอย่างเดียว หมาขี่รถปะติ ฮะ หมาขี่รถ พี่น้องเอ้ยหมาขี่รถหมาขี่รถหมาขี่รถพี่น้องเอ้ยปากโกไปไหนวะ หมาขี่รถครับพี่น้อง <laughs> เต็มคาราเบล
ขนาดรถเขาจอดรถเราอยู่ในในพวกเขายังไปจับนะ เขาต้องได้โชคทั้งโชคของพ่อ
เนาะ โอ้โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับสวัสดีครับ
หา
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ